สิบ วิธีคิดบวกง่ายๆครับ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาครับ คิดบวกเป็นสิ่งแรกคืออะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกมีพลัง สอง ครับ โฟกัสกับสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเล็กน้อยแค่ไหน และก็ยิ้มให้บ่อยขึ้นครับ สาม หัวเราะกับเรื่องแย่ๆครับ มีอารมณ์ขันบ้าง เวลาเจอเรื่องคิดเครียด สี่ เรียนรู้จากความผิดพลาดและความล้มเหลวแล้วปล่อยมันผ่านไปครับ ห้า เลิกพูดสิ่งลบๆครับ แล้วพูดสิ่งบวกๆกับตัวเองทำให้ตัวเองแข็งแกร่งครับ หก ครับ อยู่กับปัจจุบันอย่าหมกมุ่นกับอดีตและอนาคตและทำลายความสุขตัวเองครับ เจ็ด ครับ เห็นค่าแล้วก็สำนึกขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตครับ รู้สึกโชคดีกับสิ่งที่ได้รับครับ แปด ครับ ยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองครับ แล้วก็เต็มใจที่จะแก้ไขไม่ยึดติดกับอีโก้ครับ และข้อ เก้า ข้อสุดท้ายนะครับ มองสิ่งต่างๆแบบที่มันเป็นด้วยความเข้าใจครับ เพราะว่าไม่มีอะไรที่ perfect ครับ ข้อที่สิบครับ คบคนคิดบวกครับ แล้วก็มองโลกในแง่บวกนะครับ พวกเขาจะส่งพลังบวกให้กับคุณครับ ขอบคุณเครดิตจาก Facebook คุณเชอร์มาน รัตนพงศ์ตระกูลครับ